เช้านี้ที่หมอชิตวันนี้นอกจากจะนำเสนอข่าวบรรยากาศวันไหว้ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ มีข่าวเศร้าเกิดขึ้นกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านหนึ่งค่ะ เธอเพิ่งคลอดลูกแฝดได้ห้าวัน คลอดก่อนกำหนดด้วยนะคะ ลูกก็เลยต้องอยู่ในตู้อบด้วยอะไรด้วย แล้วก็มีภาวะโลหิตจางด้วยค่ะ แม่ยิ่งเครียดหนักเลย บวกกับอาจจะมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดหรือเปล่า แม่ท่านนี้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยการกระโดดตึก สิบแปด ชั้นนะคะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลปทุมธานีค่ะ คุณแม่ชื่อว่าคุณแม่สายสุนีอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ ก่อนที่จะคลอดลูกแฝดเนี่ย คุณแม่ก็มีลูกมาแล้วสองคน หก ขวบคนหนึ่ง สิบเอ็ด ขวบคนหนึ่ง กับสามีคนแรกนะคะ ซึ่งเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนลูกแฝดเนี่ยก็คือกับสามีเธอคนที่สอง ซึ่งสามีคนที่สองเนี่ยก็คือตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำด้วย นั่นหมายถึงว่าภาระความรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยก็คือเธอเป็นคนรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เหตุสลดนี้ค่ะ กล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเอาไว้ได้ขณะที่เธอเนี่ยเดินไปเดินมาอยู่บริเวณชั้น สิบแปด ชั้น สิบแปด นั่นก็คือเป็นชั้นที่ลูกแฝดของเธอค่ะ เข้ารับการรักษาอาการทาลัสซีเมีย หรือว่าโลหิตจาง เธอก็มาดูมาแลอะไรอยู่เนี่ยนะคะ เหมือนกับมีการคุยโทรศัพท์ ซึ่งคาดว่าเป็นการพูดคุยกับคุณพยาบาลหรือคุณผู้ช่วยถามไถ่อาการลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือถ้าดูภายนอกก็คือไม่มีทีท่าว่าจะคิดสั้นเลย จังหวะที่เธอเดินเลี้ยวเข้าไปในซอกหนึ่งเนี่ย ปรากฏว่าจังหวะนั้นแหละค่ะ ที่เธอเนี่ยเดินเลี้ยวเข้าไปเพื่อที่จะกระโดดตึกลงมา ตึกเนี่ยก็คือโดดจากชั้น สิบแปด ลงมา แล้วก็มาตกอยู่ที่ชั้นสอง สภาพเนี่ยก็คือไม่ต้องพูดถึงอะค่ะ เพราะว่าตกลงมาสูงมากก็ ค่อนข้างหนักอะนะ แล้วก็คนที่ไปเจอตอนแรกก็พยายามจะยื้อชีวิตแต่ไม่ไหวจริงๆอะ เธอเสียชีวิตณจุดเกิดเหตุตรงนั้นเลยอะนะคะ ย้อนไปวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม คุณแม่ท่านนี้ก็มาผ่าคลอดลูกแฝดก่อนกำหนด คราวนี้ถัดมาอีกสองวันหลังจากนั้นก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ปรากฏว่าลูกแฝดต้องไปรักษาโรคโลหิตจางหรือว่าทาลัสซีเมียต่อที่ชั้น สิบแปด คราวนี้ถัดมาอีกค่ะ ถัดมาอีกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ก็คือเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี่แหละค่ะ คือช่วงเกิดเหตุ คือเข้าใจว่าคาดว่าเธอน่าจะมีภาวะเครียดหลังคลอดนะคะ เพราะว่าต้องดูแลลูกตามลำพัง ตามข้อมูลบอกว่าก่อนที่เธอจะคลอดลูกอะค่ะ เธอเป็นรปภ.อยู่ที่ มหาวิทยาลัย ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ แล้วก็เธอก็พอท้องแก่ปุ๊บเตรียมคลอดก็เลยลาออกออกมาอะไรแบบนี้นะคะ วันที่เกิดเหตุญาติๆไม่มีใครกล้าที่จะไปบอกลูกของเธอเลยค่ะ ที่บอกว่าหกขวบกับสิบเอ็ดขวบอะค่ะ คือเด็กๆเขาก็รู้เรื่องแล้วเนาะ เขาก็ไม่รู้จะบอกยังไงอะ เจ้าหน้าที่พม.จังหวัดปทุมธานีก็ลงพื้นที่ไปเลยค่ะ ที่บ้านเช่าในพื้นที่อำเภอสามโคกนะคะ ที่เป็นบ้านของคุณแม่สายสุนี แล้วก็ลูกอีกสองคนนะคะ ก็คือสิบเอ็ดขวบกับหกขวบ เพื่อที่จะรับไปดูแลชั่วคราว แต่ว่าทางญาติก็ยืนยันว่าจะรับเด็กทั้งคู่กลับไปดูแลเองนะคะ ส่วนลูกแฝดสองคนตอนนี้ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์ค่ะ เดี๋ยวญาติๆก็จะหารือกันอีกครั้งว่าจะช่วยเหลืออะไรยังไงกันได้บ้างอะนะคะ ขณะที่ศพของคุณแม่สายสุนีเนี่ยนะคะ ก็จะติดต่อขอรับกลับไปบำเพ็ญ